วันนี้ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าโรบินสัน สาขาหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ห้างโรบินสันหาดใหญ่ได้จัดกิจกรรมลุ้นรับรางวัลในรายการโรบินสันลุ้นสนั่นหาดใหญ่ เพื่อจับรายชื่อลูกค้าที่ซื้อสินค้าในห้างโรบินสันหาดใหญ่ทุก หนึ่งพัน บาท ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะต้องเป็นสมาชิก The One Card จึงมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล ห้า รางวัล ได้แก่รางวัลที่หนึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี รุ่น Special Edition ปี สองพันยี่สิบห้า มูลค่า หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รางวัลที่สองเป็นห้องพักสุดหรูที่จังหวัดกระบี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รางวัลที่สามเป็นทองคำแท้หนัก สอง กรัม มูลค่า ห้าพัน บาท ส่วนรางวัลที่สี่และรางวัลที่ห้าเป็นเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ มูลค่า สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท รวมมูลค่ารางวัลทั้งหมดกว่า เก้าหมื่น บาท โดยมีจำนวนบัตรผู้ใช้สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบห้า ใบ โดยในการจับรางวัลดังกล่าวทางห้างโรบินสันหาดใหญ่ได้เชิญนางปวินริสาเกิดสม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมจับรางวัลแก่ผู้โชคดีนางจุฑารัตน์ปานเมืองผู้จัดการทั่วไปห้างโรบินสันสาขาหาดใหญ่กล่าวว่าการจัดกิจกรรมโรบินสันลุ้นสนั่นหาดใหญ่ก็เพื่อเป็นการคืนกำไรและตอบแทนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณต่อห้างโรบินสันหาดใหญ่เนื่องในโอกาสห้างสรรพสินค้าโรบินสันหาดใหญ่ครบรอบ สามสิบ ปีในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่จะถึงนี้
ต้องเรียนว่าโรบินสันหาดใหญ่ของเราเนี่ยจะครบรอบสามสิบปีนะคะในวันที่หนึ่งธันวานี้นะคะทีนี้เราก็เลยจัด กิจกรรมคืนกำไรให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะเป็นการเรียกน้ำย่อยเนาะแล้วก็รอกิจกรรมใหญ่ในเดือนธันวาคมนี้นะคะอันนี้ก็ได้รับการตอบรับจากคุณลูกค้าที่บอกว่าโอ้โหเยอะมากนะคะหมื่นหมื่นแปดพันรายนะคะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
นางปวินริศานายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาได้เป็นผู้จับรางวัลที่หนึ่งเป็นรถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งคันให้แก่ลูกค้าห้างโรบินสันหาดใหญ่ที่โชคดีพร้อมกับได้กล่าวแสดงความยินดีแก่ผู้ได้รับรางวัล
สวัสดีค่ะ โทรจากโรบินสันหาดใหญ่นะคะ คุณเอื้อทวีนะคะ ค่ะ วันนี้เรามีงานประกาศรางวัลโรบินสันลุ้นลั่นสนั่นหาดใหญ่นะคะ ไม่ทราบว่า วันนี้คุณเอื้อทวีมาช็อปหรือยัง มาหรือยังคะ เอายังเหรอคะ แล้วจะมาไหมคะวันนี้ มาไหมคะ เอายังไม่แน่ใจเหรอคะ จะเรียนแจ้งให้ทราบว่าท่านได้รางวัลที่หนึ่งรถ Honda Lead นะคะ รางวัลที่หนึ่งของสาขาค่ะ